สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆ ใส่ซิปซ่อนให้กับชุดที่มีซับในแบบนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าการใส่ซิปซ่อนชุดที่มีซับในนะเขาใส่ยังไงนะคะ สิ่งที่เราจะใช้นะคะก็คือตีนผีข้างเดียวที่หันหน้าออกนอกจาก ตีนผีข้างเดียวเนี่ยมันจะมีสองแบบนะคะ แบบนี้คือใช้สำหรับติดซิปได้ อย่างเดียว แต่เราจะใช้ตีนผีข้างเดียวที่ใช้งานได้หลายอย่างนะคะ การตั้งตีนผีนะคะ เราจะต้องปักเข็มลง แล้วก็ดูว่าเข็มมัน พอดีริมไหม ถ้าไม่พอดีเราก็ต้องหมุนน็อตตรงด้านข้างนะคะ แล้วก็ปรับ ให้มันพอดีเราถึงจะ ใช้งานได้นะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราปรับตีนผีได้ที่แล้วเราก็จะมาทำการ เย็บซิปติดเลย ถ้าเราอยากให้ซิปเราติดได้สวย ให้เอาซิปไปรีดก่อนนะคะ การรีดก็ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเตารีดที่ไม่ใช่ไอน้ำ ถ้าเป็นไอน้ำก็รีดได้ปกตินะคะ การติดซิปใช้ตีนผีข้างเดียวเนี่ย มันจะทำให้เราติดได้ง่ายนะคะ งานออกมาสวย สามารถแบบชิดริมโดยที่ว่า ไม่อ้าไม่อะไรเลยนะคะ พอเราติดลงมาข้างหนึ่งเสร็จเราก็รูดขึ้น มาร์กตำแหน่งข้อต่อ แล้วก็รูดซิปลง จากนั้นเราก็ต้องวางก้นน่ะ ก้นที่มันเหลือน่ะ วางให้มันเสมอกันนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นมาให้ข้อต่อมันตรงกับตรงที่เรามาร์กไว้ การใช้ตีนผีข้างเดียวติดซิปเนี่ยมันจะทำง่ายนะคะ ถ้าเราใช้ตีนผีที่เป็นซิปซ่อนโดยตรง มันจะ บางคนมันจะทำยาก มันจะแบบ เหยียบฟันมั่งอะไรมั่งนะคะ แต่อันนี้เราใช้ตีนข้างเดียวนี่มันจะสามารถแบบไหลลื่นได้ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนตีนบ่อยนะคะ เช็คดูนะคะ ถ้าตะเข็บตรงกันแล้วเราก็จะมาเย็บซับในกัน เราจะเริ่มด้านบนนะคะ หักหัวซิปเก็บให้เรียบร้อย อันนี้คือเย็บลงมายังไม่ต้องเยอะนะคะ เอาพอลงมาพอประมาณ แค่ให้เรากลับหัวซิปด้านบนได้ การเย็บประกบแบบนี้ไม่ต้องให้ ชิดนะคะ เหลือความห่างไว้พอประมาณ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เย็บลงมาพอประมาณ พอนะคะ แล้วก็กลับหัวซิปออกมา จากนั้นก็รูดซิปขึ้นนะคะ แล้วก็ไล่กันทีเดียวยาวๆเลยทีนี้ ย้ำนะคะว่าขั้นตอนนี้เราจะไม่เย็บให้มันติดซิปจนเกินไปนะคะ เราจะดูร่องความห่าง ส่วนใครที่จะทำให้มันห่างได้มากน้อยก็ อยู่ที่ฝีมือแต่ละคนนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ไล่ซับในนะคะ ให้มันเสมอกันแล้วก็เย็บอีกข้างหนึ่งแบบนี้ จัดระเบียบดีๆนะคะ ถ้าไม่งั้น ไอ้ตรงก้นซับในเราอ่ะมันจะไม่สวยนะคะ ถ้าเรา ไม่ให้ผ้าแบบมันพอดีพอดีกัน การใส่ซิปเปลี่ยนซิปยาวนะคะ ราคาเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 80 บาท 100 บาท 120 150 อะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกัน อยู่ที่พื้นที่นะคะ